สวัสดีค่ะ เจอกับครูหลินนะคะ กันอีกเช่นเคยค่ะ ดรขวัญใจวงศ์ช่วยนะคะ อ่าวันนี้ค่ะเราจะมาสอนการใช้นะคะ เอ ไอ ตัวใหม่นะคะที่ชื่อว่า genni เอ ไอ นะคะช่วยเขียนงานวิจัยนะคะเป็น เอ ไอ ที่บอกว่า โอ้โห แบบมันมันว้าวมากเลยนะคะสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเขียนงานวิจัยนะโดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบนะคะว่าในระหว่างที่เขียนเนี่ยนะคะมีเอ่อมีตรงไหนต้องปรับแก้เนาะเราก็สามารถที่จะแก้ไปพร้อมๆกัน แล้วในสิ่งที่ เอ ไอ เขียนให้เนี่ยนะคะมีอ้างอิงไหมนะคะโอ้โฮ genni เอ ไอ เนี่ยอะไรนะคะ ให้อะไรนะให้ให้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะหนึ่งเขียนให้ สองทำการตรวจสอบนะคะเราสามารถทำการตรวจสอบระหว่างที่เขียน และก็ สาม ให้อ้างอิงนะคะโอ้โฮ มันใช่ไหมอยากอยากเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่า เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะในการใช้ genni เอ ไอ นะคะระหว่างที่กำลังรอนะคะรอทุกท่านนะคะเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาเลยค่ะนะคะเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาเลยเพื่อว่าอะไรคะเราจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะคะในการใช้งาน เอ ไอ ตัวนี้นะคะอะมาเลยค่ะ แน่นอนค่ะ อันดับแรกนะคะ เวลาสตาร์ทนะคุณหญิงก็จะให้เข้าไปที่ไหนคะ เข้าไปที่ Google เนาะอ่านะคะ หลังจากที่เข้ามาที่ Google แล้วนะคะ เราจะใช้งาน เอ ไอ ตัวนี้กันนะคะ ให้พิมพ์คำว่า Genni ค่ะ G E N N I แล้วก็ เอ ไอ นะคะ พิมพ์คำนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังเปิดโน้ตบุ๊กอยู่เนาะอะนะคะ พิมพ์เข้ามานะ เสร็จแล้วเราก็ enter ค่ะนะคะ enter เอ่อพิมพ์ให้ถูกนะคะ J E N N I แล้วก็ เอ ไอ นะคะ พิมพ์ให้ถูกนะคะ ถ้าพิมพ์ผิดเนี่ยจะไป เอ ไอ ตัวอื่นขึ้นมาทันทีเลยเนาะนะคะอะพิมพ์เข้ามาแล้วนะคะ เราก็คลิกตัวนี้เลยค่ะ genni เอ ไอ นะคะอ่านะคะอ่าพอเข้ามาเป็นยังไงคะนะคะอานะคะบอกว่าเนี่ย start writing is free นะคะคือฟรีอะนะเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นเนี่ยฟรีแล้วก็สามารถที่จะเขียนอะไรคะ in-text citation ก็คือว่าระหว่างที่เขียนไปเนี่ยมันสามารถที่จะใส่อ้างอิงให้เราได้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะอะไรนะ complete เนาะ auto complete chat ได้นะคะ อ่า paraphrase หรือว่า rewrite ได้เลยในระหว่างที่เขียนนะคะ สามารถที่จะสร้าง outline ในหัวข้อที่เขียนได้ โอ้โฮ มันว้าวไหม เออ มันดีมากเลยนะ เอ ไอ ตัวนี้นะคะ เป็น เอ ไอ ตัวใหม่เนาะ ซึ่งครูหนิงเนี่ยจะสอนด้วยนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ แต่ทีนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พวกเรารอนานนะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้วิธีการเขียนกันเลยดีไหมคะ นะคะ อ่า อะ start writing ค่ะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็กด start writing นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ระบบเนี่ยจะให้เราทำการ sign up นะคะ sign up ซึ่งแน่นอนค่ะ ใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ใช้บัญชี Gmail แล้วก็ sign up with Google นะคะ เดี๋ยวคุณหญิงจะ sign up เข้าไปนะคะ อ่า นะคะ sign up เข้ามา รอกันสักครู่นะคะ ใครที่กำลังเปิดโน้ตบุ๊กอยู่นะคะ อา เห็นไหมคะ ก็ sign up เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มทำการเขียนนะคะ จะอะไรนะคะ ทำให้ดูว่ามันว้าวยังไงดีไหมพวกเรานะคะ ถ้าดีเนี่ยกด หนึ่ง ไลค์ หนึ่ง แชร์นะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วนะคะ ใช้ genni AI ช่วยเขียนงานวิจัยเนี่ยมันดียังไงเนาะ อ่า เรากดไปที่ Document เลยนะคะ กดไปที่ Document เลย มันก็จะถามว่า เฮ้ย วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะเขียนเรื่องอะไรนะคะ เราจะเขียนเรื่องอะไร สมมุติว่าเราจะเขียนเรื่อง อ่า การ ต้องเอาใจสายคุณครูบ้างนะคะ มีคุณครูหลายท่านมาเรียนกับคุณ คุณต้องเอาใจ บ้าง นะคะ การพัฒนานะคะ การพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยนะคะ อ่า การเรียนการสอนภาษาไทยนะคะ อ่า เนาะ อ่า วันนี้เราจะเขียนเรื่องการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ภาษาไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นยังไงคะ ค่อนข้างที่จะ weak นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เขียนภาษาไทยเนาะ เราจะเขียนอะไรคะ ภาษาอังกฤษนะคะ อ่า นะคะ เขียนยังไงดีล่ะนะคะ การพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยนะ เอา สมมุติว่าเขียนแบบอะไรนะ เขียนแบบ อ่า คนไม่รู้ภาษาอังกฤษแล้วกันนะ <chuckles> Development นะคะ เอ่อ for education นะคะ Education in Thai student อ่า นะคะ อ่า นะคะ การ อ่า การพัฒนาการศึกษานะคะ อ่า การพัฒนาการศึกษาในนักเรียนไทยนะคะ อ่า โอเค อ่า เราเขียนแค่นี้นะคะ อาจจะถูกหรือไม่ถูกไวยากรณ์ก็ไม่ว่ากันนะคะ อ่า เราก็ start writing เลยค่ะ อ่า นะคะ พอเริ่ม start writing นะคะทำไมถึง ถึงบอกว่าให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราไปดูนะคะ การตั้งค่าเนี่ยนะคะ การตั้งค่าเนี่ยนะคะ language นะคะ การตั้งค่าเนี่ย จะเห็นว่าไม่มีภาษาไทยเนาะ ไม่มีภาษาไทยนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขียนภาษาไทยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆสอนเคล็ดลับวิชานี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ใครยังไม่สมัครก็รีบสมัครกันมานะคะ อ่า นิด นิดนึงตั้งค่านิดหนึ่งนะคะ ในเมื่อไม่มีภาษาไทยนะ เราก็ต้องตั้งภาษาอังกฤษแทนแล้วกันนะคะ อ่ะ ทีนี้มันดียังไงนะคะ มันดียังไงนะ พอเราเขียนนะคะ การพัฒนาการศึกษาในนักเรียนไทยนะคะ เขาก็จะขึ้นประโยคแรกนี้ให้เราค่ะ นะ ขึ้นประโยคแรกนี้ให้เราเลยอะค่ะ นะ ทีนี้ทำไงคะ ถ้าเรา accept นะ เราก็กดไปค่ะ เป็นการตรวจนะคะ ตรวจทีละประโยคอะค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะขึ้นให้อีกนะคะ ขึ้นให้อีก เราก็เป็นไงคะ เราก็ accept ยอมรับค่ะ เราอ่านแล้วเนี่ย โอ้ มันใช่เลย มันใช่เลยนะคะ เราก็ accept ไปอีกค่ะ นะคะ accept ค่ะ มันก็จะเขียนให้เรา ให้เรา proof นะคะ ทีนี้เนี่ย เราก็อยากรู้นะ เออ ข้อมูลที่เขียนมาเนี่ยนะคะ ข้อมูลที่เขียนมาเนี่ยมาจากไหนนะคะ ก็มี add citation ให้ค่ะ นะคะ เราก็กด add citation นะคะ เออ นะคะ มันก็จะมี citation ให้เรานะคะ สามารถที่จะเข้าไปค้นหานะคะ ค้นหาได้นะคะ ว่า เอ๊ะ เราจะ เอ่อ เราจะอะไรนะคะ เราจะใส่ citation นี้ไหม แล้วให้มันเขียนไหม ซึ่งมันจะมีฟังก์ชันการใช้งาน เอ ไอ Chat อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ย คุณหญิงเนี่ยจะให้พวกเราดูนะคะว่า ว่ามันสามารถที่จะเขียนให้ได้ยังไง พอเรา accept มันก็จะเขียนไปเรื่อยเลยนะ มันก็จะเขียนไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ มีคนถามว่าภาษาไทยเนี่ยทำได้ไหมเนาะ ภาษาไทยเนี่ยก็เป็นยังไง ก็ต้องมีกลเม็ดเคล็ดลับอะเนาะ ถ้าสอนกันหมดเนี่ย วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะใครจะเรียนล่ะ เออ <laughs> เนาะ นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการนะคะ ในการเขียนนะคะ สมมุติว่าเราจะให้เขียน introduction เนาะ introduction บทนำในงานวิจัยเนี่ยทำยังไงนะคะ สามารถที่จะ add heading ได้นะคะ แล้วก็กด introduction นะ อ้าว มันขึ้นให้เลยนะคะ <laughs> คือไม่ทันจะเพิ่มอะไรนะคะ มันบอกว่าเนี่ย อ่ะ challenge นะ ระบบการศึกษาเนี่ย เราจะเขียนเรื่องนี้ไหมนะ ถ้าเราไม่เขียนเราก็ control J นะ คือปรับแต่ง ถ้าเรา accept เราก็ accept ไป มันก็จะเขียนให้เรานะ เห็นไหมคะ accept ให้เราเนาะ ไอเนี้ยสอนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ อา ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะคะ นะ สมมุติเราจะเขียนเรื่อง เรื่องอื่นนะ อันนี้คุณหญิงให้มันเขียนแค่นี้ก่อนนะ เอาพอแล้วนะคะ ให้มันเขียนเรื่องอื่นนะ ให้มันแบบว่า gen ให้เราเนาะว่าเราจะเขียนเรื่องอะไรใช่ไหมคะ เราก็ใส่ add a heading เข้าไปใหม่ อา เห็นไหม บทบาทของเทคโนโลยีในการศึกษานะคะ หลังจากนั้นเราก็ให้มันเขียนให้เลย ดีไหมคะ เขียนให้เลยอะ ดีมากเลยอะ เนาะ ดีมากเลยอะ คุณหญิงว่านะ โอ้โฮ มันเป็นการ การปฏิวัตินะคะ แอ เห็นไหมคะ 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 เห็นอะไรไหมคะ คือพอเราใช้เยอะ ๆ เนี่ยนะคะ มันก็จะให้เราอัปเกรดน่ะค่ะ ของดีก็มีไม่กี่นาทีอะนะ ของฟรีมีไม่กี่นาทีเองอะนะคะ อันนี้คือแบบว่าอะไรนะคะ แบบว่าหมั่นไส้เลยนะ กะจะสอนเขียนภาษาไทยหน่อยเนาะ อา ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่สนใจนะ อยากจะ เขียนเป็นภาษาไทยนะ มีบางคนบอกว่า ก็ไปก๊อบปี้เป็นภาษาไทยนะ เราไม่เอาวิธีนั้น เราไม่เอาวิธีนั้นนะคะ นะคะ เราก็จะให้มันเขียนเป็นภาษาไทยนะ ทีละสเต็ป ๆ นะ ทำยังไง ทำยังไงนะคะ ก็ค่อยมาเรียนรู้กันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เผยแพร่ความรู้นี้นะคะ ให้กับทุกท่าน นักวิจัยทุกท่าน เพื่อให้สามารถที่จะทำวิจัยได้ อะไร อะไรคะ เสร็จง่ายจบเร็วนะคะ กับครูหลินเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ ทุก ๆ สอง ทุ่มในทุก ๆ วันประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก่อน สอง ทุ่ม ลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ปอนดูด่ะ ปอน ปอนดูนิสัยของไอ้นี้ด่ะ